แสบตาปวดตาเครื่องตาไม่หายสักทีต้อลมต้อเนื้อต้อหินต้อกระจกอันตรายมากค่ะดูแลด้วยดีคอนแทคเอ็กทุกปัญหาดวงตาจบที่นี่ค่ะดีคอนแทคสุดยอดผลิตภัณฑ์คล้ายดีอันดับหนึ่งในเอเชียโดยนวัตกรรมนานโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูซึมได้อย่างรวดเร็ว สารซันโทฟิลและคลท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงจอประสาทตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูดวงตาได้ดีขึ้นเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิตจอประสาทตาหลุดลอก้อหิน้อกระจกจอประสาทตาเสื่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่มัวสายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนัก ผู้ที่ใส่คอนแทคเลนเป็นเวลานานตาแห้งหุนในลูกตาเสือ่อมเยื่อบูดตาอักเสบช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสือ่อมลดความเสี่ยงการเกิดต้อกระจกช่วยรักษาการรับสีของตาดูแลสุขภาพตาเพื่อดวงตาที่ดีด้วยดีคอนแทคสนใจรับคําแนะนําวิธีฟื้นฟูดวงตาปรึกษาอาการด่วนทักมานะคะยินดีให้บริการมีบริการจัดส่งต่างประเทศทุกวันค่ะ